คลอดีนโพสต์แล้วครั้งแรกหลังข่าวเลิก พลอย เฌอมาลย์ ทำเอามีดราม่าเบาๆสำหรับก่อนหน้านี้ที่ลิเดียสรันรัตน์ที่ออกาโพสต์ประกาศสถานะโสดของสาว พลอย เฌอมาลย์ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเลิกกันตอนไหนกับสาวรุ่นน้องคลอดีน อาทิตยา ซึ่งแคปชั่นของลิเดียก็แอบแซบกับคุณสมบัติที่ช่วยพลอยประกาศหารักใหม่ว่า ซึ่งหลายคนก็มองว่าไม่เหมาะสมเหมือนเป็นการทิ้งบอมให้อีกฝ่ายว่า สวยแซ่บและโสดสนิท แต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียวแบบจริงใจรักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เสียเวลาแบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะ ประกาศให้ทราบ และล่าสุดคลอดีนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วในอินสตาแกรมเป็นครั้งแรก หลังจากที่มีข่าวเลิกกับ พลอย เฌอมาลย์ โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพที่กำลังจับแปรงระบายสีงานศิลปะพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า